một second this second this second i can't wait this em Ê, mà nó จักรู้ chả <laughs> <laughs> อยเออแล้วก็ต้นทุนเรียนตัดปลายลงนั่นแหละว้าวต้นแบบเอฟเลยว้าวศาลเจ้าสวยจังค้าาตมีศาลหลักเมืองด้วยนี่ศาลหลักเมืองก็อยู่ข้างหน้าศาลเจ้านี่เองเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเหรอ ซายเาะายพากันีขวาเียยข้าบ้านพี่สาวหลวงพี่มอนชี้ขวาทำไมเมื่อกี้เสียทาอซ้ายเนี่ยเวารับประทานอาหารนะครับง้ะลงนจะนั่นแหละเอาเอารถไวยตรงไหนเอาบ้านดวหน้าบ้านนนายนู่นจะจอดทางนู้นตรงต้นเสาไฟฟ้านู่นนะผมบอก้าหลังซาเล้งเนี่ยหลังซาเล้งบ้านหลังซ้ายสายเือเลย